ช่วงนี้เป็นช่วง ใกล้ฤดูทำนา พี่น้องบ้านเราก็สิเริ่ม ทยอยเริ่มไถนาหุด ฝนก็เริ่มตกลงมาแหน่พี่น้องบ้านเราก็เริ่มไถนาหุด เป็นประเพณี สิสู่เข้า ฤดูการทำนา นี่แหละครับก็เป็น ท้องทุ่งบ้านเรา เนี่ยเพิ่นกำลังไถนาหุด ท้องทุ่งอีสานบ้านเรา สองฝั่งทาง อันนี้ทางลัดสู่หมู่บ้าน ลัดสู่หมู่บ้าน จากตำบลหนองใหญ่ ไป ตำบลชุมแสง ทางลัดสู่หมู่บ้าน ตามท้องไร่ท้องนาพี่น้อง ก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะ ทางก็สิบ่ดีแหน่ครับฝนตกมาเนี่ยทางก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะ ก็สิมีน้ำขังเนาะ เขตบริเวณนี้ พี่น้องเพิ่นก็สิออกมาอยู่ ทุ่งไร่ทุ่งนาแหน่แต่ก็ยังบ่หลาย ยังบ่หลายครับบางพื้นที่นี่ออกไปอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาหลายเดะ แถวนี้ยังบ่ทันได้หลายครับ บ่กี่หลัง อันนี้คือทางลัดสู่หมู่บ้าน แหนะพากันเฮ็ดหยัง ฮะ ไปไสเบิดช่าง นั่งเล่น เป็นตาม่วนแท้นั่งเล่น บ่ได้เฮ็ดงานตั่วนี้
ไปข้างนอกไปชัยภูมิ
ฮะ
ไปชัยภูมิ
โอ้ โอ้นี่ออกมา
มึงบ่ขี้คร้านถูบ่
อยู่หมู่บ้านนะ บ่
เล็ก
เป็น พี่น้อง ภายในหมู่บ้านเพิ่นออกมาอยู่ไร่อยู่นาก็มี บรรยากาศ ลัด หมู่บ้านสู่หมู่บ้าน คนละตำบลแต่ว่าลัด เป็นทางลัดเป็นทางลูกรัง นี่เป็นผืนป่า อันนี้เป็น ผืนป่าเห็นเพิ่นไอ้ ปลูกมันไปเบิ่งเพิ่นปลูกมันก่อน อันนี้ก็เป็นนา โอ้เพิ่นให้รถ ซาวให้เพิ่นก็เลยฟ้าวไถ เห็นเพิ่นปลูกมันก็เลยมาเบิ่งก่อน เป็นตาม่วนแท้
ของอีวอมานั่งในก
ม่วนแหล้วเนาะ
ฮะ
หาหยังม่วนเฮ็ดกำเฮ็ดเวียก
โอ้ยเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังสิม่วนส่ำเฮ็ดเวียกติ
แม่น
เฮ็ดเวียกนี่
เออ
มันบ่เป็นสายเกิดอีหยัง
ม่วนก็ได้เงินใส่ให้ม่วนเด้อ
นี่เพิ่น ตัดมันไว้ถ้าปลูก อันนี้รับจ้างเขาแม่นบ่
แม่น
แม่น
ไสเพิ่นปลูกหม้องใด
นี่แหละ
โอ้บริเวณนี้ อันนี้เพิ่นมารับจ้างตัดก่อนครับตัดเป็นท่อน
เอาไปก่อน
เนี่ย
คือว่าบ่อีเลนมาเว้านำสูนำแหน่เป็นตาฟังเป็นตาฟัง
เพิ่นมารับจ้างตัด ค่าแรงขั้นต่ำบ่
ใช่คะแนนขั้นต่ำ
ฮะ
คะแนนขั้นต่ำ
ค่าแรงขั้นต่ำ นี่มื้อนี้เพิ่นเตรียมครับเตรียมไว้เนี่ย ตัดเตรียมไว้โอ้หลายคัก
ซื้อมามัดละ20 บาท
โอ้ ถูกเนาะ
ค่ะ
อยากได้เงินหลายมายืมใส่นำแหน่เด้อเว้ย
นี่คือเพิ่น
คือมันได้เลยแต่มัน
มารับจ้างตัดมันเป็นท่อนเป็นท่อน ตัดเป็นท่อนไว้ทีนี้เพิ่นก็สิเตรียมปลูกเด้ นี่ล่ะบริเวณเพิ่นสิ ไถปลูกมัน พี่น้องบ้านเรา บ่มีหยังครับมีแต่ไร่มันกับไร่อ้อยแถวนี้ แต่ไร่มันไร่อ้อย ไร่มันไร่อ้อยหลายครับนี่เป็นผืนป่าเด้ครับเดี๋ยวผมสิพาเข้าไปเบิ่งผืนป่าอีกนี่ แถวนี้ยังเป็นป่าสมบูรณ์อยู่ครับ เนี่ย ฝั่งนี้ยังเป็นป่าสมบูรณ์อยู่ ลัดทงลัดทาลัดป่าลัดโคกมาพี่น้อง หมู่บ้าน อีกหมู่บ้านหนึ่งไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง คนละตำบล เป็นตำบลหนองใหญ่กับตำบลชุมแสงของอำเภอสตึก แต่ก่อนตรงนี้สิเป็นป่าแบบ เบิดเลยครับเนี่ย แต่ว่าช่วงนี้เพิ่นซาวเนาะ ซาวออกเฮ็ดไร่มันเฮ็ดไร่หยัง ไร่มันแหน่ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นป่าอ้อย เป็นป่าอ้อย แถวนี้มีป่าอ้อยป่ามันครับ ส่วนมาก พี่น้องประชากรบ้านเราเพิ่นก็สิเฮ็ด ป่าอ้อย เฮ็ดไร่มันไร่อ้อย บางทีก็มียูคาแหน่ นี่คือป่า ที่ยังสมบูรณ์ครับ โอ้ หน้าเห็ดนี่ฝนตกคักๆเพิ่นก็มาหาเห็ดกันอยู่เดะพี่น้อง นี่แหละครับ ยังเป็นป่ายังที่ น่าเบิ่งอีกป่าหนึ่งครับ รอยทางพี่น้องบ้านเราเพิ่นเลาะแล้วนี่เลาะหาเก็บเห็ด <coughs> เนี่ย ช่วงนี้ฝนยังบ่ทันได้ลงหลายป่าเลยบ่ทันได้รกปานใด ป่ายังแบบแห้งแล้งอยู่ ถ้าฝนตกมาคักๆนี่เขียวเลยครับ ต้นไม้ต้นไร่ก็สิขึ้นหลาย เห็ดก็สิออก นี่เป็นทางเที่ยวพี่น้องบ้านเราเพิ่นเลาะหาเที่ยวหาเห็ดหาหยังไป เนี่ย เรา ลัดขึ้นมานี่ก็สิ มาสู่อีกหมู่บ้านหนึ่ง ก็จะเป็นคอนกรีตอยู่หน่อยหนึ่งพี่น้อง แต่ก็ฝั่งนี้ก็ยังเป็นป่าอยู่ เป็นป่าธรรมชาติ มันก็สิมีมัน พี่น้องบ้านเราเพิ่นก็เฮ็ดมัน เนี่ยครับ เข้ามาอีกหมู่บ้านหนึ่งของตำบลชุมแสง อำเภอสตึก เป็นหมู่บ้านน้อยๆ หมู่บ้านนี้เพิ่นสิอุดมสมบูรณ์ไปด้วยป่าไม้ ป่าไม้หลายอีหลีครับ หลายหลายคักครับ สำหรับหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านน้อยๆ อุดมสมบูรณ์ไปด้วย ป่าไม้เบญจพรรณหลากหลายเลยครับ เดี๋ยวผมสิให้ไปเบิ่งอีกด้านหนึ่งของหมู่บ้านเพิ่น เลาะเข้ามาในหมู่บ้านเพิ่นล่ะครับ หมู่บ้านน้อยๆ ผมบ่ทันเข้าหมู่บ้านครับ ไปทางนี้สิเข้าหมู่บ้าน แต่มาทางนี้ เพิ่นสิเลาะไปอีกทางป่าเป็นป่าไม้ เดี๋ยวผมสิพาเลาะเข้าไปในหมู่บ้านก่อน เลาะเข้าไปในหมู่บ้านเพิ่นก่อน ไปในหมู่บ้านเพิ่น เป็นไอ้ทางคอนกรีตน้อยๆ กรีตน้อยๆ ถือว่าเป็นหมู่บ้าน อยู่ ป่ารอบล้อมเลยอะ เฮ็ดหยัง
เอ๊ะปลูกอันนี้จักหน่อย
ปลูกหยัง
ปลูกไอ้อิหยังเงาะ คานะ
โอ้หัวข่าฝนตกแล้วปลูกได้เลยแม่นบ่
ปลูกเพื่อจังสันน่ะเนาะ
โอ้ปลูกของอยากของกินไว้เนาะ นะครับฝนตกฝนลงเพิ่นก็เริ่มปลูกของ
ไปทางไหน
เลาะ
เอา
นี่ครับอีกหมู่บ้านหนึ่งครับแต่หมู่บ้านนี่เพิ่นเว้า อีกภาษาหนึ่งเป็นภาษา พื้นบ้านคือภาษาเขมร ฝนตกเพิ่นก็สิออกทุ่งออกท่าแหน่ในบ้านก็บ่ค่อยมีคนปานใด เตรียมตัวสิลง ไร่ลงนา คือหมู่บ้านน้อยๆ สอดมานี่ก็เป็น ทางดำน้อยๆพี่น้อง ในหมู่บ้านเพิ่น เป็นหมู่บ้านน้อยๆครับ แต่ล้อมรอบไปด้วยป่าไม้เบญจพรรณหลากหลายเหลือเกิน เบิ่งบรรยากาศ เลาะไปนำกันพี่น้อง สุดหมู่บ้านก็จะเป็นคอนกรีตออกไปอีก นะครับ เพิ่นก็สิเฮ็ดไร่มัน ไร่อ้อยกัน บริเวณ พื้นที่ แถวอำเภอสตึกนี่ไร่อ้อยไร่มันหลาย นี่คืออยู่บริเวณตำบลชุมแสง ของอำเภอสตึก นี่ครับ ข้างหน้าเนี่ย ออกจากหมู่บ้านเพิ่นมา มันสิเป็นป่าไม้บักใหญ่เลยพี่น้อง เป็นป่าไม้ใหญ่เลย ฝนกำลังตกแฮงมื้อเดียว ก็ยังชุ่มฉ่ำไป นี่แหละครับ ป่าไม้ป่าใหญ่เลยครับ เดี๋ยวบริเวณป่าเนี่ยสิมีหนองน้ำ หนองน้ำโบราณอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่าตอนนี้เพิ่นได้ขุดลอก ขุดลอกใหม่ สมัยโบราณนี่เป็นหนองน้ำแบบดั้งเดิมเลย เดี๋ยวผมสิพาเบิ่ง แต่ก่อนหนองน้ำเพิ่นยังบ่ทันได้ลอก ก็สิเป็นบึงเป็นหยังไปเบิด เป็นธรรมชาติ แต่ตอนนี้เพิ่นลอกขึ้นมาใหม่ แต่ก่อนเนี่ย หนองนี่ สมัยก่อนมันสิเป็นหนองแบบธรรมชาติ พี่น้อง ตรงนี้สิเป็นหนองแบบธรรมชาติ สิบ่เป็นลักษณะนี้ สิเป็น ถ้านึกออกแบบธรรมชาติก็คือสิเป็นคือท้องไร่ท้องนาเฮา แล้วก็เป็นน้ำ เป็นหนองน้ำกว้างขวางใหญ่เลย ทีนี้เพิ่นได้มาขุดลอกใหม่ ก็เลยเป็นจั่งซี้ครับ ขุดลอกใหม่ แต่บริเวณป่านี่ยังอยู่เหมือนเดิมครับ บริเวณป่ายังกว้างขวางเหมือนเดิม แต่ว่าหนองนี่ก็เลี้ยงปากเลี้ยงท้องพี่น้องบ้านเฮามาหลายสู่ชีวิตคน สิมีปลามีกุ้งมีหยังครับหลายอย่าง สิให้พี่น้องเฮาได้หาอยากหากิน สำหรับบริเวณพื้นป่านี่กว้างขวางเหลือเกินครับ ผมพาเบิ่งแต่อยู่ไกลๆทางเลยครับ แนมเข้าไปก็จะเป็นป่าใหญ่เลยครับ เรายังอยู่บริเวณ ตำบลชุมแสง อำเภอสตึกอยู่พี่น้อง เป็นหมู่บ้านที่ล้อมรอบไปด้วย ป่าไม้ คนพื้นที่ก็สิรู้เนาะครับเนาะว่า บริเวณ หมู่บ้านนี่คือหมู่บ้านหยัง เป็นหมู่บ้านน้อยๆครับเพิ่นเว้าภาษาเขมร เนี่ยครับเป็นป่าไม้ครับ แนมไปมีแต่ป่าไม้เลยครับพื้นนาอยู่หม้องนี้หม้องหนึ่ง แนมไปนั่นเป็นป่าไม้ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่ง อยู่ข้างบ้านเพิ่นนะครับแถวบ้านเพิ่นก็จะมีหนองน้ำใหญ่คือกันครับประจำหมู่บ้าน หนองน้ำใหญ่คือกันประจำหมู่บ้าน เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่ง ก็เป็นป่าอีกแล้วครับ ป่าไม้หลายๆจั่งซี้พี่น้องเพิ่นหาแหย่ไข่มดแดงดีแท้เดะล่ะ เนี่ยแต่ป่าไม้ เนี่ยลงไปนี่ครับเป็นทาง เข้าป่าอีก เดี๋ยวผมพาเบิ่งมาเบิ่งหนองน้ำ ประจำหมู่บ้านเพิ่น มีศาลปู่ตาอยู่เนี่ยครับถึงหนองน้ำแล้วมีศาลปู่ตา จำอยู่ หมู่บ้านเพิ่น เดี๋ยววนเข้ามาบ้านเพิ่นอีกครับ วนเข้ามาหมู่บ้านเพิ่นอีก เนี่ยหนองน้ำเพิ่นก็หนองใหญ่เดะครับ เพิ่นใช้เป็นน้ำ ประปา ใช้น้ำประปา แต่ว่าน้ำคือสิบกหลายแล้วล่ะ น้ำบกหลายแล้วพี่น้อง เพิ่นใช้น้ำประปา แต่ก่อนก็เป็นหนองโบร่ำโบราณ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็ขุดลอกขึ้นมาใหม่ขุดลอกขึ้นมาใหม่ แต่ว่า เป็นหนองใหญ่ครับหนองประจำหมู่บ้านของเพิ่น นี่ล่ะครับ แต่ว่าก็น้ำเบิดล่ะ เพิ่นใช้น้ำประปา บัวนี่ก็ชาวบ้านเพิ่นก็เก็บไปขายได้เดะครับ บัวนี่ นี่ล่ะครับหมู่บ้านของเพิ่น หมู่บ้านเล็กๆล้อมรอบไปด้วย ป่าไม้เบญจพรรณหลากหลาย